เดี๋ยวไปดูซันเดย์กันครับ วันนี้ชกเป็นคู่ที่ 5 ครับ เจอกับแสงตะวัน สวัสดีครับน้องชาย
สวัสดีครับ
แนะนำตัวให้หน่อย
ครับผมสวัสดีครับผมซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียน
ซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับโอ้โหค่ายฮอตค่ายฮิต
ครับ
<laughs> เขาบอกว่าค่ายนี้เป็นค่ายที่รวมโคตรมวยอายุน้อยๆเนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ยิ่งไอ้พวกรุ่นแบบเด็กๆเนาะ
ใช่
เฮ้ยรุ่นพี่ก็ไม่ต่างแล้ววะ
ครับ
เป็นไงบ้างน้ำหนักวันนี้
ครับก็มาสบายสบาย
สบายสบายชั่งได้เท่าไหร่
เมื่อกี้มาเกินปอนด์จุดหนึ่ง
ปอนด์.1 ชิวๆแล้วเป็นไงบ้างฟอร์มหลังเรา
ครับ ฟอร์มหลังก็มีแพ้ยอดอุดรครับที่ต่อยในเมืองกรุง
แพ้ยอดอุดร
ครับ
นะครับ
กลับมารอบแรกแพ้ยอดอุดรครับ
ครับผมแล้วก่อนหน้านั้นอะไรครับเราต่อยที่ไหนยังไง
ก็ต่อยขอนแก่นครับชนะฟ้าประธานดาบรันสารคาม
ก็ชนะค่ายดังเหมือนกัน
ครับ
นะ ก่อนจะมาบูมเด็กเซียนเราอยู่ที่ไหน
โอ้ หลายปีนะครับก่อนเพราะว่าอยู่กับแกมา3 ปี
อ๋อ3 ปีแล้วไม่ก่อนหน้านั้น
ก่อน ก่อนที่
เราซ้อมที่ไหน
ซ้อมอยู่ยูฟ่าบูมเด็กเซียนครับบางบัวทอง
แล้วก่อนซ้อมบูมเด็กเซียนนะ
ก่อนซ้อมบูมเด็กเซียนซ้อมอยู่ตอนหลักสองครับ
ต่อหลักสองเนาะ แล้วเห็นคู่ชกก็ยัง
เห็นแล้วครับ
เป็นไงบ้างรูปร่าง
ก็ได้ครับ
ได้อยู่นะ
ครับ
ได้เจอกันแล้ววันนี้
ครับผม
ช่วงนี้นี่ ใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมให้บ้าง
ก็มีน้องในค่ายอินทราชซันโวนำพลนะครับ
ครับผม ก็ เป็นไงเราซ้อมมานานแค่ไหนไฟนี้
ก็เดือนหนึ่งเต็มๆครับ
รู้ตัวอยู่แล้วไฟนี้แล้วก็อัด
รู้ครับต่อยเสร็จก็รู้ตัวครับ
ก็ซ้อมใส่รายการนี้เลย
ใช่ครับ
เดือนหนึ่งเต็มๆนะครับฝากแฟนๆติดตามหน่อย
ครับ ครับช่วยติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเย็นนี้ผมเต็มที่แน่นอนครับ
ครับขอบคุณมากครับ นี่ครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ